2 วันแล้วนับตั้งแต่เดินทางออกจากแอดดิงตัน พวกเราสองคนยังคงเดินทางลงไปทางใต้เรื่อยๆ จุดหมายของพวกเราคือเมืองแห่งความปิติมิตตัน ลาวี่ชอบกินปลาไหม หนูชอบปลาค่ะ งั้นก็เยี่ยมเลย มาจับปลากินเป็นมื้อเที่ยงกันเถอะ จะจับปลางั้นเหรอ ยังไงคะ เป็นคำถามที่ดี อันที่จริงฉันจะใช้ skill ก็ได้ แต่ว่า ฉันคิดว่าวันนี้จะให้ลาวี่ช่วยด้วย เอ๊ะ ได้ค่ะ ตอนที่ 6 มีอะไรที่กำลังรอลาวี่อยู่ข้างนอกกันนะ เอาละ ตอนนี้ก็รวบรวมวัสดุได้ครบแล้ว เถาวัลย์ต้นอาเคบิกับกระสอบปอ และกิ่งไม้ที่ลาวี่เก็บมา อย่างแรกเลยใช้เถาวัลย์มาผูกปลายไม้สองอันที่เป็นก้านเข้าด้วยกันกับส่วนที่เป็นด้าม จากนั้นเจาะรูที่กระสอบปอ และเอาไปติดเข้ากับก้าน แล้วเราก็จะได้สวิงตักปลา เอาแล้วนะลาวี่ ต้อนปลาจากตรงนั้นมาทางฉันนะ แต่ต้องทำยังไงเหรอคะ จะทำยังไงก็ได้ตามใจชอบเลยลาวี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันจะทำให้ชุดเธอแห้งเอง เพราะงั้นไม่ต้องยั้งมือนะ ได้ค่ะอะหวาอะไม่ใช่ทางนั้น อีกทางนึง <laughs> ได้แล้ว เย่งำงำงำฟูฟูอร่อยจัง ระวังก้างด้วยนะ ฉันปรุงรสแบบง่ายๆ ด้วยการโรยเกลือลงไป แซลมอนสีเงินในฤดูนี้นั้น รสชาติช่างละมุนละไม แล้วเนื้อก็ยังฟูนุ่มอีกด้วย ความอร่อยกระจายไปทั่วปากเลย ลาวี่ พวกเราทำได้ดีเลยเนาะ ใช่ค่ะ ฉันว่าวันนี้คงจะมีฝนตกนะ ที่รู้ได้นี่เพราะใช้ skill เวทมนต์เหมือนกันเหรอคะหืม ไม่หรอก นั่นน่ะ ไม่ได้ใช้ skill หรอก ฉันก็แค่อ่านสภาพอากาศน่ะ อ่านสภาพอากาศ ใช่แล้ว มาตรงนี้แป๊บหนึ่งสิ เห็นเมฆสูงๆหนาๆนั่นไหม พวกนั้นเรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส เมฆพวกนั้นทำให้เกิดฝนตกหนักได้ง่ายภายในช่วงระยะเวลาสั้น แถมลำธารเมื่อกี้ดูเหมือนจะมีน้ำมากกว่าปกติ แต่ก็ยังน่าจะเร็วเกินไปที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตอนนี้แล้วนะ <laughs> ให้ตายสิ ตกซะอย่างกับว่าประชดกันเลยนะ ขอโทษนะ แต่ช่วยทนอีกหน่อยละกัน ค่ะ โชคดีนะที่ซื้อเสื้อโค้ทให้เธอ ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งวันกว่าจะไปถึงเมืองถัดไป คงต้องหาที่ที่เราจะพักได้สักแป๊บ หรือไม่ก็ เอ๊ะ พวกนั้นคงจะติดหล่มเพราะฝนนี้ แบบนั้นคงจะไม่มีทางขยับได้แน่ ให้ผมช่วยไหมครับ โทษทีนะ แต่เราไม่รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ ได้โปรดไปซะ มนุษย์ เอลฟ์พ่อลูก ฉันได้ยินมาว่ามีเอลฟ์บางพวกที่ไม่เคยออกจากป่าที่พวกเขาเกิดเลย ซึ่งยากมากที่จะพบพวกเขาในสถานที่แบบนี้ พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่แตกต่าง ซึ่งมีความระวังตัวสูงมาก และดูเหมือนจะดูถูกมนุษย์ด้วย แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เหมือนกัน ผมขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ ผมก็แค่ผ่านทางมาแถวๆนี้เฉยๆ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรให้ผมช่วยนะครับ เวลาผมไม่สบายใจผมก็คงทำแบบเดียวกับคุณแหละ นอกจากนี้ผมก็มีเด็กมาด้วยเหมือนกัน ไว้ใจผมเถอะนะครับ ขอบคุณมาก แต่ว่าหีบพวกนี้มันมีของเต็มค่อนข้างจะหนักนะ คงไม่มีทางที่เราแค่สองคนจะยกมันไหวเนี่ยสิ ช่วยถอยไปสักนิดนึงนะครับ ฮะ จะเชื่อคนคนนี้ได้เหรอ ทำตัวดีๆหน่อย จงเดือดพล่านด้วยพลังอันล้นปรี เพิ่มความแข็งแกร่งกล้ามเนื้อ โคตรพลังกล้าม เอ๊ะ เอ๊ะ เออว้า โอ้ นั่นมันอะไรกันน่ะ ขอบคุณมากครับ คุณช่วยเราไว้แท้ๆเลย อย่าใส่ใจเลยครับ ผมเต็มใจช่วยน่ะ ผมขอโทษที่ก่อนหน้านี้หยาบคายใส่นะครับ ผมลูอี้และนี่ลูกชายผมนิกกี้ ผมอยากจะแสดงความขอบคุณสักหน่อย แต่ผมไม่มีสิ่งของมากมายนัก เอาอย่างนี้ไหม อย่างน้อยก็มาพักหลบฝนที่หมู่บ้านผมสักหน่อยก็แล้วกัน เอาจริงเหรอครับ ขอบคุณสำหรับเรื่องนั้นนะครับ ว่าแต่ว่าให้ผมไปที่นั่นจะไม่เป็นไรงั้นเหรอ แน่นอนครับ ถึงเอลฟ์อย่างพวกเราจะระวังตัวแบบสุดๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะขอบคุณใครไม่เป็นนะครับ ขอบคุณนะครับ งั้นผมขอรับข้อเสนอนั้นของคุณก็แล้วกัน เอานี่เด็กๆนั่งข้างหลัง เพราะงั้นมากับฉันสิ อะ เออ คือไม่ต้องขึ้นมาด้วยกันก็ได้ ฉันก็แค่จะช่วยดึงเท่านั้นเอง <laughs> ลูกสาวคุณก็น่ารักใช้ย่อยนะครับ ครับ งั้นเธอลาวี่ใช่ไหม ฉันนิกกี้นะ พ่อเธอนี่สุดยอดเลยนะ ไอ้เมื่อกี้นี่มันอะไรกันอะ ทั้งฉันแล้วก็ลาวี่นี่ คุยไม่เก่งกันทั้งคู่เลยสินะ ยังไงก็ตาม ฉันก็เคยเห็นว่าเธอเป็นยังไงตอนที่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เมื่อครั้งตอนที่อยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า งั้นลาวี่คงจะยังเขินอายกับเด็กวัยเดียวกันอยู่สินะ ฉันก็ไม่เก่งเรื่องการเข้าสังคมเหมือนกัน ฉันก็เลยเข้าใจความลำบากของเธออยู่ ยังไงซะ บุคลิกส่วนตัวของเธอก็ต้องคำนึงด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นก็คงจะลำบากเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียว แต่ว่าไปแล้วก็คงจะดีนะ ถ้าหากว่าลาวี่ได้มีเพื่อนกับเขาบ้างเนี่ย เอาละถึงแล้วล่ะครับ โอ้ ที่นี่คือ หมู่บ้านเอลฟ์อันเขียวชอุ่ม ฟอเรีย สามีฉันเล่าเรื่องคุณให้ฟังแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากที่ช่วยพวกเขาตอนที่ติดอยู่กลางฝนนะคะ พวกคุณอาจจะต้องนอนเบียดกันหน่อยนะคะ แต่ก็ได้โปรดอย่าเกรงใจที่จะพักค้างคืนหลบฝนที่นี่เลย ไม่ต้องมากพิธีขนาดนั้นก็ได้ครับ เวทลมเสื้อผ้าแห้งแล้ว ไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับ นอกจากนี้สหายผู้มากับบุตรีก็ไม่ควรถ่อมตัวด้วยใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดีเลย ผมจะอยู่ที่นี่สักคืนนึง มีอะไรที่ผมจะช่วยได้บ้างไหม ถ้าอย่างนั้น งั้นก็หมายความว่าเจ้าอยู่ระหว่างการเดินทางอันยาวไกลเพื่อไปยังบัสแซกงั้นเหรอ พวกเราแทบไม่เคยได้ออกจากหมู่บ้านเลยนอกจากจะออกไปซื้อของ ไม่เคยได้จินตนาการถึงการเดินทางไกลๆเลย ข้างนอกนั่นก็มีสิ่งอันตรายเยอะแยะด้วย แถมดูเหมือนว่าช่วงนี้ไม่นานมานี้มอนสเตอร์จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วย นี่ลุง ลุงเคยเห็นนางเงือกมาก่อนไหม เคยสิ ในทะเลทางตอนใต้น่ะ มีกองเรือโจรสลัดที่นำโดยนางเงือกอยู่ด้วยนะ ฉันเคยสู้กับพวกนั้นตอนที่ฉันทำหน้าที่สนับสนุนทัพเรือของประเทศนั้นน่ะ แม้ว่าพวกนั้นจะเป็นศัตรู แต่เสียงเพลงของพวกเขานั้นน่าประทับใจมากเลยนะ พวกนั้นหนีไปหมดตอนที่ฉันร้องเพลงกลับบ้างน่ะ โอ้ ลุงสู้กับมันด้วยเหรอ แล้วมังกรล่ะ อ๋อ นั่นน่ะเหรอ ฉันเพิ่งจะซัดมันไปเมื่อไม่นานมานี้เองน่ะ เอ๊ะ สุดยอดเลย แล้วเธอล่ะ ได้เห็นไหม ยอดเลย ยอดเลย ยอดไปเลย นี่ นิกกี้ ถ้าอยากจะคุยแล้วก็นั่งลงแล้วค่อยถามสิ ที่วันนี้ผมได้รับประสบการณ์อันแสนล้ำค่าแบบนี้นี่ ต้องขอบคุณคุณนะ ดักกาซัง เป็นครั้งแรกเลยที่ได้สนทนากับคนจากเผ่าอื่นแบบนี้ บางทีพวกเราเหล่าเอลฟ์นั้นคงจะขาดทุนนะที่อาศัยอยู่แต่ในโลกใบเล็กๆของตัวเองแบบนี้ อันนี้ ขอบคุณครับ ดักกาซัง คิดยังไงกับการที่พวกเราเหล่าเอลฟ์ไม่ค่อยเปิดใจให้เผ่าอื่นๆงั้นเหรอ เอ๊ะ คือถึงจะถามผมแบบนั้นก็เถอะ แย่แล้ว ถูกดึงเข้าการสนทนาแบบนี้จนได้ ภูตแห่งแสงโปรดประทานพลังเพื่อส่องสว่างในความมืดมิดให้แก่ข้า เวทส่องสว่าง ว้าว ว้าว ก็รู้อยู่เหมือนกันว่าเอลนั้นมีความเชี่ยวชาญ skill เวทมนต์จนถึงขั้นใช้ในชีวิตประจำวัน แต่นี่เรียนรู้ตั้งแต่ยังอายุน้อยขนาดนี้ คุณพ่อคะ ถ้าหากหนูได้ฝึก หนูจะทำแบบนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม ลาวี่อยากเรียน skill งั้นเหรอ ใช่ค่ะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือก ถ้างั้น ฉันจะเป็นคนสอนเธอเอง เริ่มจากพยายามจำคำไล่ที่ฉันเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็เพ่งสมาธิไปที่พลังที่อยู่ในตัวของเธอให้มาอยู่ที่มือของเธอ เหมือนกับเค้นมันออกมาน่ะ แรงๆเลย เค้นแรงๆ ลองไล่สักครั้งกับฉันนะ โอเค ภูตแห่งแสงโปรดประทานพลังเพื่อส่องสว่างในความมืดให้แก่ข้า เวทแสงส่องสว่าง ฉันทำไม่ได้ เหรอ โธ่เป็นไปไม่ได้ เธอจะเรียนรู้ได้เร็วขนาดนั้นได้ยังไง ขนาดฉันยังต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลย ยังไงถ้าเธออยากจะเรียนจริงๆแล้วก็ ระหว่างที่อยู่ที่นี่จะคอยดูเธอซ้อมเองนะ ได้เลย ตอนเริ่มหัดก็ยังค่อนข้างยากสำหรับฉันเหมือนกัน แถมฉันยังไม่มีความรู้ตอนที่หัดใช้ skill ครั้งแรกอีกด้วย นั่นยิ่งทำให้ยากมากขึ้นไปอีก ยังไงซะ ฉันก็เป็นครูที่แย่ซะด้วย เพราะงั้น ถึงอย่างนั้นทำไมจู่ๆเธอเกิดอยากเรียนรู้การใช้ skill ขึ้นมาล่ะ โอ้ ใช่แล้ว พูดถึงเรื่องว่าเธอมีความถนัดทาง skill ไหมเนี่ย ลองให้ปู่เช็คดูกันดีกว่า ความถนัด เออชิบหายแล้ว ดูหน้าก็รู้ใจเลยเพื่อน เธอก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้เหมือนกันเหรอ ความสามารถที่จะใช้ skill ได้หรือไม่ได้น่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถพิเศษที่มีมาตั้งแต่แรกเกิดไง ถ้าเธอไม่มีความถนัดแล้วก็ ต่อให้ฝึกหนักแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีอะนะ เดี๋ยวเถอะนิกกี้ ต่อให้ฝึกหนักแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์เหรอ ทำไมไม่ดีหรือไง จะได้รู้กันไปเลยตอนนี้เลย ดีกว่าต้องมานั่งร้องไห้ทีหลังนะ นี่ปูตื่นได้แล้ว โอ้ มีอะไรเงี้ยหรือหลานเอ้ยเอ้ยปู่ง่วงขอนอนกันได้ไหมช่วยเช็คให้หน่อยว่าเด็กคนนี้มีความถนัดในการใช้ skill อะไรบ้าง โอ้งั้นเหรอเข้าใจแล้วตื่นเลย <laughs> นี่มันหายนะชัดๆเลย ที่นิกกี้พูดมานั้นถูกต้องไม่มากก็น้อย ความสามารถในการใช้ skill ของแต่ละคนนั้นได้ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เกิดแล้ว และไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิต ถ้าเขาตรวจสอบแล้วพบว่าเธอไม่มีความถนัดในการใช้ skill แล้วก็ ลาวิคงจะ มันเริ่มกันเลยสาวน้อยเนอะ ง่วง อะไรกันเธอมีความเป็นไปได้ว่าคือ โป๊ คุณพ่อคะ หนูอยากจะเรียน skill บ้างอะค่ะ ฉันเข้าใจ ฉันควรจะทำยังไงดี อะ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณช่วยแสดง skill ให้เธอดูเป็นตัวอย่างได้ไหมครับ เอาอย่างนี้ไหม skill น่ะเรียนรู้จากการดูแล้วก็สัมผัสได้ง่ายกว่าแค่จินตนาการเอาเองนะ มีเหตุผลอยู่นะ เอาละนะดูดีๆนะลาวี่ เวทแสงส่องสว่าง เข็นกับปริมาณพลังผิด ส่องสว่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน โอ้ โทษทีลาวี่ ว้าอะไรเช้าแล้วนี่กันเหรอ พอดีว่าสะดุ้งแสงเมื่อกี้สะดุ้งช้าไปหน่อยอะ ไม่ใช่ครับขอโทษด้วยนะ อย่างกับ แสงศักดิ์สิทธิ์เนี่ย การที่เจ้าปล่อยแสงที่เจิดจ้าขนาดนั้นออกมาได้จาก skill พื้นๆแบบนี้เนี่ย เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย สุดยอดเลยคุณโคตรเท่เลยแล้วป่ะเนี่ย ไม่ฉันก็แค่ วะเฮ้ย ฟ้าผ่าเสียงเหมือนมีต้นไม้โค่นเลย ที่นี่คงจะไม่เป็นไรใช่ไหม เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ หวังว่าจะไม่โค่นไปทับบ้านใครนะ เอ๊ะ ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ติดตั้งสายล่อฟ้าหรอกเหรอ ใช่แล้ว เราไม่ใช้สิ่งที่ต้องพึ่งพาเทคนิคจากเผ่าพันธุ์อื่นนะ แล้วอีกอย่าง ทุกต้นฤดูใบไม้ผลิเราก็มีพิธีกรรมเพื่อขับไล่สายฟ้าด้วยพอแบบนั้น งั้นเหรอ ประเพณีของเอลฟ์ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนนอกแบบฉันจะเข้าไปจุ้นจ้านแต่ว่า
มีข่าวร้ายครับ หรืออีซัง ฟ้าผ่าเมื่อกี้ทำให้บ้านโมโลไฟไหม้ ถึงจะพยายามดับแล้วก็ตาม แต่ไฟก็ยังลุกลามออกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้แถวนี้ทั้งหมดได้กลายเป็นทะเลเพลิงแน่